รู้ไหมคะว่าแว่นตาของเรามีสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ แต่บางท่านนะคะเผลอทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ วันนี้ค่ะน้ำร้านหมอแว่นตาสาขาหอนาฬิกาศาลายานะคะ จะมาบอกเทคนิคในการดูแลแว่นตานะคะ ให้ฟังค่ะ หลายคนนะคะยังเข้าใจผิดนะคะ เกี่ยวกับการล้างแว่นตา โดยการที่ใช้ฟองสบู่นะคะ ขอแนะนำนะคะ ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ฟองสบู่ค่ะเนาะหรือว่าครีมอาบน้ำนะคะ เน้นให้ใช้เป็นน้ำยาล้างจานแทนนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการวางแว่นนะคะ หรือว่าเก็บแว่นไว้ในรถค่ะ อันนี้ควรหลีกเลี่ยงมากๆเลยสำหรับท่านที่จอดรถไว้ที่กลางแจ้งบ่อยๆนะคะ เพราะว่าความร้อนนะคะ อาจจะทำให้แว่นเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้นค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ถ้าไม่อยากให้แว่นหลวมเร็วนะคะ หรือว่าชำรุดเร็วก็ควรหลีกเลี่ยงการนำแว่นไปคาดศีรษะนะคะ หรือว่าเหน็บเสื้อค่ะ เวลาที่เราล้างแว่นนะคะ ก็ควรที่จะเช็ดให้แห้งก่อนนำมาใส่นะคะ จะช่วยเรื่องการป้องกันคราบบนหน้าผิวเลนส์ได้ค่ะ ถ้าใครทำอยู่ก็ให้เลิกนะคะ จะได้ดูแลแล้วก็ถนอมแว่นไปนานๆเลยค่ะ